รออะไร
รอกินครัวซอง
อยากบ่
อยากกินบ้าน
มาเมื่อวานเหมิดแม่นบ่ ไหนครัวซองน่ากินไหม
น่ากิน
น่ากิน
แพง เลยนานๆ กินที
นานๆ กินทีมันแพงใช่ไหม เออ โอ้ หนูเจ้านะ
มันอยู่ทาง
หืม
อยากทางนู้น Einmal Pistazie, Vanille und den Cookie zum Mitnehmen.
14,70 €.
มีเซ็น ไม่มีออยนะ มีไหม
ไม่พอ
ไม่มีก็บอกเขาไปเลย
Schönes Wochenende.
คนเยอะ
น้ำหน่อยใช่
น้ำยัง
แต่ข้างบน
เปิดดูได้ไหม เปิดไม่ได้ ได้อะไรมาบ้าง
โอ้
ตาดา
โอ้ย บัดนี้สิพับเขาจังได๋ล่ะ
เดี๋ยวแม่พับเอง เออ เออ ได้ไหม